คู่สมรสพิศมัย วิไลศักดิ์คนเดียวตลอดกาล พิศมัย วิไลศักดิ์ชื่อเล่นนี้เกิดวันที่ เจ็ด ธันวาคม ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ศิลปินนักแสดงอาวุโส มีผลงานแสดงภาพยนตร์ประมาณ สามร้อย เรื่อง สมรสกับผู้กำกับภาพยนตร์ชื่อดัง สุพรรณ พรามพันธ์ พิศมัยเกิดที่ย่านบางลำพู เป็นกำพร้าตั้งแต่เล็ก ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง และได้รับการเลี้ยงดูโดยครูจำเรียงพุทธประดับ ศิลปินแห่งชาตินำไปเลี้ยงดูในวังหลวงระหว่างปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ถึงปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด พิศมัยจบการศึกษาจากโรงเรียนบำรุงวิทยา และโรงเรียนนาฏศิลป์กรมศิลปากร ส่วนเรื่องราวขององค์กรนอกกฎหมายที่ใช้เลขครุฑเป็นสัญลักษณ์ สร้างจากบทประพันธ์ของพนมเทียน โดยคุณสุพรรณพรามพันธ์ แห่งบริการภาพยนตร์สหนาวีไทย ซึ่งลงมือกำกับการแสดงเป็นเรื่องแรก นำแสดงโดย ลือชัย นฤนาถ และอมรา อัศวนนท์ ฉายครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อย ที่โรงหนังศาลาเฉลิมกรุง และเฉลิมบุรี สร้างชื่อเสียงให้กับสุพรรณ พรามพันธ์อย่างมาก และลือชัยนฤนาถ พระเอกใหม่ของเรื่อง ก็ยังได้รับรางวัลตุ๊กตาทอง ดารานำฝ่ายชายยอดเยี่ยมคนแรกของประเทศไทย จากหนังเรื่องนี้ด้วยเช่นกัน ชื่อของสุพรรณพรามพันธ์ยังติดอยู่ในใจคอหนังบูมาตั้งแต่นั้น และเมื่อเปลี่ยนมาสร้างหนังชีวิตรัก เศร้าสะเทือนใจ เพื่อต้อนรับนางเอกใหม่ พิศมัย วิไลศักดิ์ นาฏศิลป์สาวกำพร้าในเรื่องการะเกด ออกฉายครั้งแรกเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง ที่โรงหนังศาลาเฉลิมกรุง และเฉลิมบุรี ก็เป็นหนังที่โกยเงินมากกว่า หนึ่งล้าน อีกเรื่องหนึ่ง คราวนี้ชื่อของสุพรรณพรามพันธ์จึงไม่ได้จำกัด อยู่แต่หนังบู๊อีกต่อไป ส่วนพิศมัย วิไลศักดิ์ก็เป็นนางเอกผูกขาดทั้งในจอและนอกจอ ให้สุพรรณพรามพันธ์ตลอดมา ในยุคทองของหนัง สิบหก มิลลิเมตร สุพรรณพรามพันธ์มีผลงานสร้างชื่อเสียงมากมาย น่าเสียดายที่หนังเหล่านี้ถ่ายด้วยฟิล์ม สิบหก มิลลิเมตร จึงไม่มีฟิล์มเนกาทีฟที่จะนำกลับมาทำซ้ำฉายได้อีก แต่ยังโชคดีที่มีการพบฟิล์มเรื่องศึกบางระจัน หนังที่ทำให้สมบัติเมธานีได้รับรางวัลตุ๊กตาทอง ดารานำฝ่ายชายยอดเยี่ยมประจำปี สองพันห้าร้อยเก้า และนำมาบันทึกเสียงพากย์ วางเสียงแบ็คกราวด์ใหม่ แต่เมื่อออกเป็น วี ซี ดี กลับถูกหั่นความยาวเหลือเพียง เจ็ดสิบสาม นาทีเท่านั้น ยุคที่หนัง สามสิบห้า มิลลิเมตร พากย์เสียงในฟิล์ม กลับมาครองตลาดอีกครั้ง สุพรรณพรามพันธ์ก็นำเล็บครุฑกลับมาประเดิมสร้างเอาฤกษ์เอาชัยอีกครั้ง แต่เป็นภาคสองชื่อตอน เล็บครุฑประกาศสิทธิ์จางซูเหลียง โดยวางเรื่องต่อไปว่าที่เห็นจางซูเหลียง พร้อมด้วยเล็บอินทรีกายสิทธิ์หกชิ้น ตกลงไปในเตาหลอมมอดไหม้จนเหลือแต่โครงกระดูกนั้น แท้จริงเป็นกลลวง เพราะจางซูเหลียงตัวจริงได้หนีไปแล้ว แต่ชิ้นส่วนหางอินทรีที่ได้ไปเป็นของปลอม จางซูเหลียงไม่อาจใช้อินทรีกายสิทธิ์อ่านสูตรมหาประลัยตามต้องการได้ จึงกลับมาตามหาชิ้นส่วนหางอินทรีที่หายไปอีกครั้ง นอกจากนี้สุพรรณพรามพันธ์ยังปัดฝุ่นเอาหนังที่เคยสร้างชื่อเสียงภาพยนตร์สหนาวีไทยมาแล้ว ในอดีตกลับมาสร้างอีกสองเรื่อง